สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้กลับมาพบกับรถนางฟ้ากันนะครับ วันนี้มี KR เข้าใหม่ครับสวยงามมากๆเลยเลี่ยมๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมรีวิวกันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทร 0849086343 นะครับ Line ก็เบอร์นี้เลย หรือจะทาง เพจ Facebook รถนางฟ้านะครับ เข้าไปกดไลค์กดติดตามกันได้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปรถใหม่ๆวันนี้มา ชม KR ครับ KR ปี38 ปี38นะครับท้ายเป็ดแท้ๆเลยปี38เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับ ภาษีขาดเกิน เป็นรถที่บอกว่า ปั้นใหม่นะปั้นใหม่ จัดสภาพใหม่ทั้งคันนะแล้วก็ใช้งานน้อยฮะ งานสีนี่สวยงามมากๆเลยนะแทบจะไม่มีตำหนิเลยตำหนิงานตำหนิน้อยมากนะครับสวยงาม เรามาดูรายละเอียดกันชุดสี ลาย SSR สีฟ้า อะไรเนี่ยขีดสีนี่ฟ้าเทาม่วงบ่ นะฮะ สวยงามอะชุดสีนี่เงาตาแตกเลยฮะ ชุดสีสีโครงเอยสีสวิงอาร์มเอยสีเครื่อง ฝาเครื่องสี คืองานสีทั้งคันอะสวยงามมากๆเลยครับประมาณ 90% ได้เลยอะ แทบจะไม่มีตำหนิเลยฮะ สวยงามงานสีล้อสีแดงยี่ห้อซีด ขอบ 17 18 นะฮะขึ้นใหม่ เนี่ยซีด ล้อของซีดนะฮะสีแดงสวยงามมากๆเลยซีลวดเงาๆนะฮะ ยางใหม่ยางหน้านี่ลายตรงนะ ยางหลังนี่ลายเม็ดข้าวโพด สวยงาม นะครับล้อขอบ 17 18 นะใส่อกมาครบเลยชุดสีนะ ชุดสีแท้นะครับแท้ทำสีเนี่ย มีปาดหลบท่อนะชุดสีแท้ก็คือสีมันจะออกเป็นสีไข่นะสีไข่นี่ เป็นเปลือกดิบ ชุดสีแท้นะถ้าเป็นสีดำนี่ของเทียมอะ เนี่ยงานสีเงางามมากเลย รูปนี่ลื่นปลื้ดเลยนะฮะ สวยงามครับ ปั๊มเบรกหน้าเหมือนจะเปลี่ยนมาใหม่นะฮะแล้วก็สายถัก สีก็บอกโชคนี่ทำสีมาสวยงามนะ เนี่ยเหมือนปั้นไว้แล้วก็จอดนะน็อตขึ้นขีดสนิมนะ สีจานทำมาสวยงามครับ เนี่ยอกครบๆนะท่อเลส ของ SJR นะเสียงใสๆเลยนะครับสวยงามมากๆท่อก็มีบุบนิดนึงนะครับ เนี่ยสีโครงสวยงามมากๆเลยนะ นี่แทบจะไม่มีตำหนิเลยนะสีโครง มีสติกเกอร์คำเตือนด้วยนะ เนี่ยหัวน็อตมันจะเป็นสนิมอยู่นะ <laughs> รถจอดนาน สายเดิมครับสีฝาเครื่องนี่สวยงามสีเสื้อสูบ สวยงามนะ คาบูเดิมนะเคกลมใส่หม้อกรองครบนะโชคหลังสีแดงนี่เป็นของ YSS นะฮะเปลี่ยนมาใหม่ YSS นี่กระตุก ถังพักน้ำ อยู่ครบเลย นะครับอันนี้ผมเช็ควาล์วปิดเปิดปกตินะฮะเนี่ยใส่หม้อกรองครบเลย เนี่ยเกียร์โยง ปั๊มกระทุ้งนะเบรกหลังใช้ได้ดีนะ ปลายท่อ SJR สวยงามตรงนี้ก็ไม่มี อ๋อมีเยิ้มๆอยู่นะ แทบจะทุกคันเลยฮะตรงนี้ <laughs> มันน่าจะเป็นไอตัวเนี่ยรัดแล้วมันงัดฮะมันก็เลยชอบซึมนะตรงนี้ปลายท่อ ผมก็คิดว่ามันไม่เยิ้มนะเอามือไปจับเปื้อนเลยนะ เนี่ยชุดสีสวยงาม ชุดสีมีตำหนินะมีตำหนิ อยู่ตรงนี้นะฮะเนี่ยไม่แน่ใจว่ากล้องมันมองเห็นไหมคือสีมันบวมนะฮะเนี่ยถ้ามือลูบมันจะสะดุดนะเนี่ย คือเนี่ยประมาณเนี่ยที่ผมวงไว้เลยประมาณนี้ นะไม่แน่ใจว่ากล้องมันมองเห็นไหม เนี่ยฮะเนี่ยมันมีสีป่องๆนิดนึงนะฮะถ้าเราไม่ตั้งใจมองมันก็มองไม่เห็นนะแต่ถ้าเรา เอามือมาลูบหรือเพ่งมองเนี่ย มันจะมองเห็น สีมันบวมตรงนี้อันนี้ก็แจ้งเป็นตำหนินะฮะตำหนิตรงถัง1จุดนะฮะตรงนี้เลย ส่วนข้างบนเนี่ยสวยงามฮะ ไม่มีเลย กุญแจ2ดอกนะขันได้ทั้งคันเลย ระบบไฟใช้ได้ทุกจุดนะฮะ หน้าไมล์ไฟเกียร์ว่างไฟเตือนน้ำมัน ไฟเลี้ยวข้างขวา ติดไหมล่ะข้างขวา ข้างขวาติดข้างหลังนะฮะ เดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวผมจะดูให้ ข้างหน้าเหมือนจะไม่ติด เดี๋ยวผมเช็คให้นะ ดู ไฟเลี้ยวซ้ายข้างหลัง ข้างหน้าติดนะไฟเบรกก็ติดนะ เดี๋ยวให้ดูไม่แน่ใจว่ากำถึงไหม มองเห็นหรือเปล่า เนี่ยไฟเบรก ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาดูด้านซ้าย โซ่ก็มีสนิมอยู่นะโซ่เหมือนเปลี่ยนมาใหม่โซ่สเตอร์นี่เหลือๆเลยนะแต่ว่ามีคราบสนิมหน่อยเพราะรถมันเหมือนเขาปั้นแล้วก็จอดไว้นะ ไอตัวพักเท้านี่เป็นอลูมิเนียมนะ ท่อเป็นทรงกระดกแล้วก็ใส่ ตัวยึดท่อที่มีพักเท้านะคนซ้อนได้เนี่ยทำแน่นๆเลย นะเบรก เนี่ยยางหลังใหม่ๆเลยนะยังมีเส้นอยู่เลยนะล้อหลังขอบ18สีสวิงอาร์มสวยงามฮะ ตอนแรกผมว่าจะตั้ง stand แล้วก็ ถ่ายรีวิว <laughs> ไม่ตั้งดีกว่าฮะเดี๋ยวทำ เดี๋ยวมันไปขูดสวิงอาร์มก็เลยไม่ตั้งนะเนี่ยโช้คหลัง YS ถังพักน้ำเนี่ยฮะอยู่ครบเลย คือรถเดิมๆฮะ ใส่กันตกใส่กระจกนี่ครบเลยนะฮะ เกียร์โยงนะพักเท้าเดิมมีให้นะเจ้าของแถมมาให้เดี๋ยวผมก็ ลูกค้าท่านใดซื้อก็จะแถมพักเท้าเดิมไปให้นะข้างซ้ายกับข้างขวานะ เนี่ยสีโครงสวยงามไม่มีผุไม่มีบวมเลยนะ ก๊อกน้ำมันซิ่งนะสีโครงก็มีตำหนิตรงนี้นิดนึงนะ รอยสีถลอกนิดนึงนะ จะเรียกตำหนิไหมแต่ว่าผมเรียกตำหนิแล้วกันนะอันนี้ป้ายคำเตือน สีโครงนี่ทำมาเงาๆเลยนะ เนี่ยฝาครอบสเตอร์ เนี่ยสีโครงด้านในสวยงามหม้อน้ำเดิมนะ สีอก สวยงาม ถังฝั่งนี้ไม่มีบวมนะมีบวมฝั่งนู้นฝั่งเดียวพวกนี้ก็ไม่มีตำหนิเลยนะนั่นแหละมีตำหนิตรง ด้านขวานะสายไม้อยู่ครบนะวัดรอบไม้ขึ้นนะ เดิมๆครับ แล้วก็มีตำหนิตรงนี้อีกนิดนึง2 จุดแล้วก็ตรงถังนะตำหนิ อ่ะพอละ ไฟหน้าไม้ก็เกียร์ว่างนะไฟเกียร์ว่าง ไฟเตือน2 ทีก็ขึ้นนะอยู่ตรงนี้ แต่ว่าผมเติม2 ทีไปละครึ่งถัง สตาร์ทติดง่ายครับเนี่ยวัดรอบขึ้น เปิดไฟ off run ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับเปิดไฟก็กดลงนะฮะ ไฟต่ำ ไฟสูงนะฮะ ระบบไฟครบเลย ไฟท้ายติดนะ เครื่องดีอยู่ในระดับหนึ่งนะฮะ เนี่ยประเก็นเครื่องใหม่ๆเลย นะ เหมือนจัดสภาพมาใหม่แล้วก็ฟิตมาใหม่ เครื่องดีอยู่ในระดับหนึ่งนะฮะ ก็มีเสียงหอนนะฮะ มีเสียงหอน นะแล้วก็เสียงเครื่องนิดนึงนะมีเสียงหอนแล้วก็เสียงเครื่องนิดนึงนะลูกค้าลองฟังดูนะ แต่คันนี้ผมไปลองขี่ดูแล้วรถวิ่งดีมากๆครับบิดติดมือนะครับขี่สนุกเดี๋ยวให้มาดู วาล์วเปิดกันนะ เนี่ย วาล์วเปิดดูวัดรอบหน่อย บิดติดมือมากๆครับรถขี่สนุก นะฮะอีกสักรอบหนึ่ง นะฮะบิดติดมือครับ ท่านใดสนใจนะครับ KR อ่ะดับเครื่องก่อนเดี๋ยวจะมาแจ้งราคา กล้องไปอะไรอีกนี่ นะ KR คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 45,900 บาทนะครับ 49,500 บาท เอกสารเล่มชุดโอนครบภาษีขาดเกินนะครับ สีไม่ตรงเล่มนะฮะลูกค้าต้องเอาไปภาษีขาดเกินนี่มันต้องไปจดทะเบียนใหม่อยู่แล้ว จดทะเบียนใหม่โอนเปลี่ยนชื่อลูกค้าก็แจ้งเปลี่ยนสีเลยนะครับ ตำหนิก็มีอยู่2จุดนะฮะนี่ฮะ ชี้ไปเลยนะครับมีสีบวมตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้นอกนั้นงานสีสวยงาม นะฮะสีที่ทำมาเงาๆเลยมืออาชีพนะฮะนี่น่าจะเป็นตำหนิเพราะมันจอดนานนะฮะ ลองดูครับล้อ17 18นะฮะ สีแดงสวยงามยางใหม่ท่อเลสระบบไฟครบ นะฮะ ใส่มะกงมะกองครบนะฮะสวยงามใครที่หา KR คันนี้อยู่นะครับ 45,900 บาทนะครับ ลองดูนะครับว่า คุ้มกับ ราคาไหมนะฮะ แต่ผมว่า มันก็คุ้มอยู่นะ <laughs> ลองดูครับ มีอีกอย่างหนึ่งนี่สำคัญเลย มีการสะบัดครับ PDK มองเห็นหรือเปล่า เนี่ยการสะบัด PDK ด้วยนะคันนี้ นะฮะตำหนิแค่นั้นแหละครับเครื่องดี แต่มีเสียงหอน นะมีเสียงหอน แต่วิ่งดีครับวิ่งดีบิดติดมือมากๆเลยตามคลิปวิดีโอที่ผมเบิ้ลให้ดูนะอันนี้ไม่ได้วอร์มเลยนะ เนี่ยได้จับท่อให้ดูมีเบิ้ลแค่นี้มันคงไม่ร้อนเท่าไหร่โอ้ร้อนอยู่ <laughs> นะฮะ 45,900 บาทนะครับ KR ท่านใดที่ สนใจก็โทรมาเลยครับเบอร์ จะแปะลิงก์ไว้แล้วกันนะครับ Line ก็นั่นแหละครับแปะลิงก์ไว้ ทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับรถอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สามารถจัดส่งให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศเลยถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะฮะ นะเรามาดูรถที่ยังเหลืออยู่ก็มีคิตตันนะ ตันคันนี้ ราคา เอาเป็นว่า ลดราคาแล้วกัน นะคิตตันเดี๋ยวเราจะมาลดราคา หมุนไปไหนแล้วกล้อง โอเค แล้วลดราคาคิตตันคันนี้นะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบนะฮะ เป็น 10,000 ต้นๆเลยนะคันนี้ ตามสภาพนะฮะล้อขึ้นใหม่ชุดสีเดิมนะฮะบางคนหน้าเปลี่ยนมาใหม่ นะครับที่สำคัญคันนี้สตาร์ทมือนะฮะ เนี่ย สตาร์ทมือ บอกไฟครบฮะเนี่ยไฟเกียร์ว่างไฟเตือน2ที แต่ดังนะ ไฟเลี้ยว ข้างขวา ข้างซ้าย ตัด เป็นไงฮะจิ้มปึ๊กติดเลย เปิดไฟก็ตรงนี้นะ10,000ถ้วนๆนะฮะเอกสารเล่มชุดโอนครบนะ ลูกค้ามาต่อราคาก็ไม่ลดแล้วนะฮะ10,000ถ้วนๆใครที่หารุ่นนี้อยู่นะซูซูกิคิตตัน110 cc นะ เนี่ย คันนี้ก็มีตำหนิแค่เนี่ยมันไม่มีตัวล็อกเบาะ ตรงนี้นะไปหาซื้อใส่ก็ ล็อกได้นะเพราะตรงนี้มันอยู่ครบแบตเตอรี่อยู่ครบนะฮะ เนี่ย เครื่องเงียบเลยฮะ มีใส่กระจกให้ใหม่นะ ตะกร้าหน้าใหม่ เนี่ยสีดุมทำใหม่ กระบอกชกหน้าทำใหม่เนี่ยบางโคนหน้าแล้วก็ครอบตัวนี้เบิกใหม่คนนี้จะเป็นสีเดิมมันนะฮะสีเดิม แล้วก็ชิ้นสีเทาตรงนี้เบิกใหม่นะฮะแล้วก็ไอ้ประกับตรงนี้ก็เบิกใหม่ ครับ10,000ถ้วนนะครับเอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับฝากไปด้วยคิตตันนะครับ อ่ะดับเครื่องก่อน แล้วก็เวฟ100อันนี้พี่ชายฝากขายนะ เปิดไป 10,900 นี่ก็ลดเหลือ 10,000ถ้วนๆนะฮะ ราคาเท่ากับคิตตันเลยนะ 10,000ถ้วนๆเอกสารก็มีเล่มชุดโอนครบนะภาษีขาดเกิน เรามาดู อันนี้ระบบไฟก็เกือบครบนะไฟหน้าไฟท้ายแล้วก็ แต่ดังอยู่นะฮะ เครื่องดีมากเลยคันนี้ มีไฟสูงนะ สำลักอีก อันนี้คือติดเครื่องแล้วนะฮะ เครื่อง เงียบมากเลย <laughs> ไม่มีดังเลยเหมือนยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องเลย ก็ตามสภาพนะชุดสีก็มีแตกหักบ้างนะ แต่ว่าเครื่องดีฮะคันนี้ระบบไฟก็ติดครบฮะไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวนะฮะแต่ก็ดังด้วยแต่ว่ามันดังอ่อนๆนะฮะ นี่แหละนะครับ10,000ต้นๆนะฮะ เวฟ100ใครที่หาอยู่อันนี้พี่ชายฝากขายนะฮะ เอกสารก็มีเล่มชุดโอนครบนะฮะ รถอยู่ตัวเมืองบุรีรัมย์นะครับสามารถจัดส่งให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศเลยนะฮะระดับเครื่องก่อน นี่ก็เหมือนกล้องมันเพี้ยนๆยังไงไม่รู้ <laughs> ลวนนะลวน อ่ะ ฝากไปด้วยครับท่านใดสนใจก็ โทรมาสอบถามเพิ่มเติมหรือทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ KR 45,900 บาทนะครับ สารครบนะสวยๆเลยนะครับ ฝากไปด้วย พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าก็ที่มีซื้อเข้าก็เป็น DT 125 โมโนนะครับ คันนี้เอาเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะพอดีผมไม่ให้ช่างเขาเก็บงานอยู่ ฟิตเครื่องใหม่นะลูกค้าได้ไปนี่คุ้มแน่นอนฮะผ่าเครื่องฟิตใหม่ทั้งเครื่องเลยนะและที่สำคัญเอกสารมีเล่มแล้วก็ชุดโอนครบด้วยนะ โมโนนี่ส่วนมากไม่ค่อยมีเล่มนะฮะ ส่วนมากจะแค่หน้าเล่มนะฮะ ที่จะมีเล่มนี่ยากมากครับโมโน เป็นคลิปหน้าแล้วกันครับแล้วก็มีแดดนิวเข้าใหม่ เอาไว้ผมเช็ครายละเอียดก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับ วันนี้ก็ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Check the mic and make sure it sound right, boy.